รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อารยธรรมโบราณในทวีปเอเชีย
อารยธรรมเมโสโปเตเมีย เมโสโปเตเมียเป็นคำกรีกโบราณ ตามรูปศัพท์แปลว่า ที่ระหว่างแม่น้ำ โดยมีนัยหมายถึงดินแดนระหว่างแม่น้ำ แม่น้ำไทกรีสและยูเฟรติส เมโสโปเตเมีย ดินแดนดังกล่าวนี้ เป็นส่วนหนึ่งของดินแดนรูปพระจันทร์เสี้ยวอันอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นดินแดนรูปครึ่งวงกลมผืนใหญ่ที่ทอดโค้งขึ้นจากฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปจรดอ่าวเปอร์เซีย ชนชาติแรกที่อยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำไทกรีสเมื่อประมาณ 4,000 ปีก่อนคริสตกาล บริเวณที่เข้ามาตอนแรกคือแคว้นซูเมอร์ ซึ่งอยู่ทางตอนใต้สุดของเมโสโปเตเมีย ติดกับอ่าวเปอร์เซีย มีลักษณะเป็นนครรัฐ แต่ละนครรัฐมีอิสระไม่ขึ้นต่อกัน
อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุเป็นอารยธรรมที่ถือกำเนิดขึ้นบริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุในประเทศอินเดียและปากีสถานในปัจจุบัน ถือเป็นอารยธรรมยุคแรกๆของโลก วัฒนธรรมเก่าสุดก็เริ่ม ดินแดนอินเดียโบราณทางศาสนามักเรียกว่าชมพูทวีป เป็นบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลครอบคลุมดินแดนอินเดีย ปากีสถาน และบังกลาเทศในปัจจุบัน อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นที่ราบลุ่มที่อุดมสมบูรณ์ มีอารยธรรมอินเดียโบราณที่ปรากฏหลักฐานอยู่ คือมีเมืองฮารัมปาในแคว้นปัญจาบ และเมืองโบราณโมเฮนโจ ดาโรในแคว้นซิน เมืองทั้งสองนี้มีลักษณะ ที่บอกให้รู้ถึงการวางผังเมืองอย่างเป็นระเบียบ มีการแบ่งเขตภายในเมืองออกเป็นสัดส่วน จัดที่ตั้งอาคารสำคัญไว้เป็นหมวดหมู่ มีถนนสายสำคัญ มีท่อระบายน้ำสร้างด้วยอิฐฝังลึกอยู่ในดิน มีสระน้ำใหญ่สร้างด้วยอิฐ และมีซากสิ่งก่อสร้างที่สันนิษฐานว่าเป็นยุ้งข้าวใหญ่โตหัวเสา สมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ประเทศอินเดีย อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุถูกสร้างขึ้นโดยชาวดาวิเดียน มิลักขหรือทมิฬ ชนพื้นเมืองเดิมของอินเดียผิวดำ ร่างเล็ก จมูกแบน พูดภาษาตระกูลดาวิเดียน ทมิฬ มีการค้นพบหลักฐานเมื่อคริสตศักราช 1856 เมื่อมีการก่อสร้างทางรถไฟฟ้าบริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุ ค้นพบซากสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ ค.ศ. 1920 ปรากฏเป็นรูปเมืองบริเวณเมืองฮารัมปาและเมืองโมเฮนโจดาโร อายุประมาณ 2,500 ปีก่อนคริสตศักราช หลักฐานที่ค้นพบจัดเป็นอารยธรรมยุคโลหะ เป็นสังคมเมือง ป้อมปราการขนาดใหญ่ มีสระอาบน้ำสาธารณะ นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าอาจเป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา มีการวางผังเมือง ตัดถนน มีกำแพงอิฐ บ้านเรือนสร้างด้วยอิฐ มีระบบระบายน้ำสองท่อทำด้วยดินเผาอยู่ข้างถนน เพื่อรับน้ำที่ระบายออกจากบ้าน มีอักษรภาพใช้ พบโบราณวัตถุรูปแกะสลัก หินชายมีเครา มีแถบ
อารยธรรมลุ่มแม่น้ำฮวงโห หรืออารยธรรมแม่น้ำเหลือง แบ่งออกเป็นสองยุค คือ 1. อารยธรรมจีนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ 2. อารยธรรมจีนสมัยประวัติศาสตร์ อารยธรรมจีนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ จากหลักฐานทางโบราณคดี หลักฐานที่แสดงให้เห็นความเจริญเริ่มแรกคือวัฒนธรรมหยางเส้ามีอายุประมาณ 7,000 ถึง 5,000 ปีล่วงมาแล้ว อารยธรรมจีนสมัยประวัติศาสตร์ แบ่งออกเป็นสี่ราชวงศ์ 1. ราชวงศ์ฉาง สมัยประวัติศาสตร์เริ่มในราชวงศ์ฉางเมื่อประมาณ 3,700 ปีล่วงมาแล้ว โดยเริ่มมีการประดิษฐ์ตัวอักษรแบบรูปภาพบนกระดูกสัตว์ และบนกระดองเต่าเป็นต้น ซึ่งเรียกกระดูกมังกรหรือกระดูกทำนาย ตัวอักษรเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของตัวอักษรจีนในปัจจุบัน 2. ราชวงศ์โจว มีความเจริญรุ่งเรืองทางปรัชญามาก ที่สำคัญคือลัทธิขงจื๊อหรือลัทธิขงจือ ผู้ให้กำเนิดคือขงจื๊อหรือขงจือ ซึ่งเน้นในเรื่องคุณธรรม จริยธรรม การปฏิบัติตนตามฐานะ ปรัชญาอีกสำนัก หนึ่งคือลัทธิเต๋า คือการปฏิบัติตามวิถีธรรมชาติ ใช้ชีวิตสันโดษ ปรัชญาทั้งสองสำนักมีอิทธิพลต่อคนจีนและอารยธรรมจีนมาก แม้แต่ในปัจจุบันลัทธิขงจื๊อได้รับการสนับสนุนจาก รัฐบาลจีน โดยตั้งเป็นสถาบันขงจื๊อขึ้นในประเทศต่างๆ รวมทั้งในประเทศไทยด้วย ในราชวงศ์โจว จีนสามารถคำนวณได้ว่าปีหนึ่งมี 365 วัน และมีการประดิษฐ์ตะเกียบเพื่อใช้หยิบอาหารซึ่งเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของจีน มีการประดิษฐ์เข็มทิศ ซึ่งเป็นประโยชน์มากในการเดินทางโดยเฉพาะการเดินทางเรือ 3. สมัยราชวงศ์ฉิน เป็นสมัยสั้นๆ เพียง 15 ปี อารยธรรมจีน อารยธรรมจีนก่อตัวขึ้นที่ลุ่มแม่น้ำฮวงโห และลุ่มแม่น้ำซีเกียง หลังจากนั้นได้ขยายไปสู่ทะเลและภาคพื้นทวีป ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกและขยายสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้